สวัสดีเพื่อนๆชาว Blade and Soul นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกใช้ skill ของ Shadow Lightning นะครับ เป็นธาตุสายฟ้านะสำหรับ Assassin สายฟ้านั่นเอง โอเค นะครับ เรากด K ขึ้นมานะ ดู skill ของเราจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ วิธีการเลือกใช้หรือการเลือกอัพนะครับ กด ดู skill ที่สามารถฝึกได้นะครับ เราสามารถจะปรับได้กดติ๊กไปเลยนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วพื้นฐาน skill level 2นะผมจะอัพเป็นฟื้นฟู soul นะครับ แล้วก็วางระเบิด หุ่นนะฮะ แต่ละ skill มันชื่อมันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ผลของ skill ต่างกันด้วยนะฮะ ผมเลือกเป็นพื้นฐาน วางระเบิดหุ่น skill นี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อกด Z นะครับ โอเค มาถึงแทงทะลุหัวใจนะครับ เป็น skill level 4ท่านี้ได้ไหม ใช้ระเบิดผมว่า มันจะ combo ไม่ได้นะครับ ใช้เป็นอันนี้ดีแล้วนะฮะ แทงทะลุหัวใจ เมาส์นี่สายไปทั่วเลย โอเค มาถึง skill level 4อีก skill หนึ่งนะครับ ก็คือเป้าหลอก อันนี้จะเป็นต้านทานนะ เราสามารถ เลือกได้ในบางบอสบางตัวนะครับ หรือจะเอาล้มนะครับ เวลาเรากดใช้นะครับ จะทำให้บอสล้ม นะฮะ เราก็ไปอยู่ข้างหลังเขาใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้เห็นภาพแต่ละ skill โอเค มาถึง skill level 5นะครับ เฉือนเงา จะเลือกเป็นฟื้นฟู soul นะฮะ นะครับ อาจจะทำให้หายตัวได้ด้วย ถ้าเล่นเป็น Lightning นะครับ จะมีน็อกดาวน์ใช่ไหมฮะ skill พื้นฐาน แต่เราเอาเป็นฟื้นฟู soul แล้วกันนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อเพื่อนๆฝึก หรือผู้เล่นใหม่นะ จะทำให้ อยู่ในช่วงสภาวะหายตัวนานขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ดึงพลังแห่งเงานะครับ เราจะเลือกเป็นฟื้นฟู soul นะครับ เมื่อเราหายตัวเราต้องกด 1 อันนี้เป็น skill ที่1นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะตัวเลขเล็กนิดนึงนะครับ โอเค มาถึง skill level 7นะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่ 3 อย่างก็คือฟื้นฟูพลังชีวิต ความเร็วในการโจมตีน่าจะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ พิษผีเสื้อกลางคืนนะครับ อันนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ กดเลยนะ กดเลข4จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อกดเลข4นะครับ ผมเลือกเป็นอันนี้นะฮะ จะทำให้ศัตรูลดความเร็วใช่ไหมครับ แล้วก็ดูดพลังชีวิต แต่จริงๆมันจะได้ stack พิษนะครับ เมื่อ ศัตรูโดน stack พิษ เราจะ combo skill อื่นได้ง่ายขึ้นนะครับ มาถึง skill level 7อันอื่นนะ ก็จะมีควันพรางตัว มันแต่ละชื่อมันไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ผมจะเลือกใช้เป็นคุ้มครองปาร์ตี้นะครับ เราสามารถกด X แล้วหายตัวได้เลยนะครับ 10 วิ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่อาจจะยากในเรื่องหายตัว หรือมันต้องฝึกกันหน่อยนะ หรือพลาดนะ เราก็สามารถกด skill นี้ได้เลย หายตัวเลยนะครับ หรือไป สู้ฝ่ายก็ได้นะฮะ แล้วก็มาถึง skill level 16 นะครับ จะเลือกเป็น damage แล้วก็มีพื้นฐานเป็น stun ใช่ไหมฮะ ไอ skill ตัดคอนะครับ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อศัตรูติดสถานะ stun นะฮะ ก็จะปัดคอหมุนเป็นวงกลมนะครับ โอเค damage ผมเลือกเป็น damage แล้วกันนะครับ เอา stun ลองให้ดูเลยก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ เอาพื้นฐานนะ ลองให้ดูเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ฟ้าทลายเลือกเป็น damage นะครับ เลือกเป็น stun นี่ ไม่ค่อยโอเคนะครับ แล้วแต่อยู่ที่การใช้งานนะ แต่ผมแนะนำให้เป็น damage ไปก่อนนะครับ แล้วก็ skill level 4-5 นะครับ เป็น skill ตัว C ก็จะมีต้านทานกับ stun นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เลือกใช้เหมือนกัน แต่ต้านทานจะดีตรงที่ เราจะไม่โดน damage นะครับ แล้วก็ skill level 4-5 เป็น skill V นะครับ ก็จะมีหนี ดึง แล้วก็คุ้มครองปาร์ตี้ ผมจะเลือกเป็นคุ้มครองปาร์ตี้แล้วกัน ยิงจิตต่อสู้นะครับ จะทำให้เราหายตัวได้ 15 วิเลยทีเดียว โอเค กดใช้งานนะครับ เมื่อปรับเสร็จแล้ว โอเค เรามาดู skill X กันก่อนนะครับ เป็น skill นี้นะฮะควันพรางตัว เรากดใช้ไปเลย ปั๊บ เห็นไหมหายตัวเลย 10 วินะฮะ ก็ค่อนข้างโอเคในเรื่องอาจจะมีพลาดแบบ เราตีโดน stun บอสหมู่อย่างนี้นะฮะ เราก็จะเข้าอยู่ในสถานะหายตัวได้นะครับ มาถึง skill ที่ 4 เลยแล้วกัน เป็น skill นี้นะครับ โยนพิษเข้าไป ปั๊บ จะติดสถานะพิษนะครับ 5 stack <laughs> เดี๋ยวผม เมื่อเรากด Tab เห็นไหมฮะ ถ้าศัตรูติดพิษอยู่ เราจะหายตัวได้เลยนะครับ และ skill ที่ 1 ก็จะเฉือนพิษเหมือนเดิม เดี๋ยวผมขอกด 2 หลบหลังก่อน เดี๋ยวตาย โอเค โดยประมาณก็ประมาณนี้นะฮะ ปั๊บ <laughs> พลาด กด Tab นะครับ เป็นการวางระเบิดแฟลชแล้วทำให้เราหายตัวนะฮะ อันนี้จริงๆ ถ้ากด F มันก็จะอยู่ข้างหลังเลย นะ อันนี้มอนไม่เห็นนะครับ เราก็กด ตีไปได้เหมือนเดิมนะ จิ้มไปเรื่อยๆปั๊บ นะครับ โอเค โอ้ เตะไปก่อนแล้วกันนะครับ คอมโบพื้นฐานน่าจะมีในคลิป YouTube นะครับ เดี๋ยวผมบอกแป๊บนึง มาถึง skill V ตอนที่เรากดพลาดนะ เราไม่รู้จะหายตัวอะไรละ แบบ skill เราหมดละ เรากด V เลยครับ อันนี้จะใช้ได้ 15 วินะฮะ เราสามารถกดเดินเข้าไปกด Q จิ้มหลังได้เหมือนเดิมนะ แล้วแต่ชอบเลย แล้วสามารถกดเลข1นะฮะ จะเพิ่มระยะเวลา ปั๊บ อ้าว ไม่เพิ่มว่ะ <laughs> แสดงว่า มาถึง skill ที่3เลยดีกว่านะครับเลข3นะครับเรากดปึ๊บปึ๊บอย่างนี้หายตัวได้เลยนะจะช่วยให้ง่ายต่อการ เรา combo หลุดหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ โอเค ไปตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็เหมือนจะมั่ว skill นิดนึงนะฮะ ฟันธรรมดาฟื้นฟู soul นะครับ ฟันธรรมดาฟื้นฟู soul skill ที่4จะเพิ่มพิษก็คือทำให้ monster ติดสถานะพิษนั่นเอง skill ที่3หายตัว ทำ damage 2ครั้งนะครับ ก็ จะฟื้นฟู soul ด้วยแล้วก็ทำให้เราหายตัวด้วย skill ที่2เมื่อเราถูกโจมตีนะครับ แบบนี้นะฮะ เราจะไปอยู่ข้างหลังเขานะครับ แล้วเมื่อเราตีป๊อปป๊อปป๊อป เมื่อ monster ติดสถานะพิษก็ได้ถ้าไม่มีหลอดสีขาวนะเราสามารถกดจิ้มได้นะครับ แป๊บหนึ่งเมื่อกี้เวลามันหมดนะ โอเค กด Tab ปึ๊บเข้าสู่สถานะหายตัว ถ้าเรา เวลาใกล้หมดนะครับกดหนึ่งปึ๊บ stun กดหนึ่งอีกทีหนึ่ง นะเข้าสู่สถานะหายตัวแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้มันสายฟ้าใช่ไหมนึกว่าเป็นเงา โอเค แล้วก็ เดี๋ยวมา skill นี้กันต่อนะครับ
스승이라 생각하고 늘 배우는 자세를 갖게.
จะช่วยให้การต่อสู้ง่ายขึ้นนะครับในบางอย่าง นะครับเราไปลุยกันชั้นที่2นะฮะ อาจจะเป็นบอสตัวใหญ่ นะครับ คือเมื่อเราถูกตีนะฮะเราจะ นั่นแหละเดี๋ยวมันไม่เห็นภาพโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ก็จะช่วยให้ นั่นแหละมาถึงแล้วนะครับบอสตัวใหญ่ เรากดซี่ ปึ๊บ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  ถ้า monster ตีในช่วงที่เรากดนะครับเรา จะติดสถานะต้านทานนะฮะ นั่นแหละเราจะไม่โดน damage นะครับ นี่ก็อยู่ที่เพื่อนๆกดด้วยนะครับ แล้วแต่ว่าจะกดยังไงนะฮะ ปึ๊บ เข้าสู่สถานะหายตัว ต้องจับจังหวะบอสแล้วก็ pattern ของแต่ละ skill บอสด้วยนะครับ จะช่วยในเรื่อง นี้นะฮะ Tab flash ไป Q โดนไฟไหม้นะฮะ เดี๋ยวผมขอหลบก่อนนะกันนะครับขอกินเลือดก่อน ปึ๊บเข้าหลังกดหนึ่ง กด Tab เพราะบอสยังติดสถานะพิษอยู่นะฮะทำให้เราหายตัวได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ วันๆของแอดก็มีเท่านี้นะจิ้มหลังจิ้มหลังแล้วก็ดู pattern skill นะครับ ช่วงเวลาใกล้หมดกด1 stun กด1อีกทีปาดคอปั๊บ แต่ skill ปาดคอเห็นไหมมันจะไม่ค่อยดีตรงที่มันจะทำให้เราหลุดสถานะหายตัวนะครับ ฉะนั้นอยู่ที่เพื่อนๆกดนะครับกด1ถ้าไม่มั่นใจ รีบหายตัวนะฮะ อย่างนี้ไปทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนจบ บอล <laughs> ก็ แล้วแต่คนเลือกใช้เนาะ skill มันอยู่ที่การปรับนะครับ อันนี้แนะนำให้เป็น damage ค่อนข้างโอเคกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดู บอส ชั้น 5 แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันชั้น 5 โอเคเราก็กลับมาอยู่กันที่ชั้น 5 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง skill กันเลยว่า combo ที่รวมๆกันตะกี้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะฮะจริงๆถ้าคนกดเป็นจริงๆนะครับก็จะกดไม่มีหลุดแทบจะไม่ได้อยู่ในสถานะ ยืนอย่างนี้เลยนะฮะจะหายตัวตลอดเวลาแต่ผม ยังกดไม่เป็นนะกดไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ โอเค ต้องบิงมาอันดับแรกนะครับแล้วก็ดูช่องเลือด skill กด1อาจจะมีกด stun บ้างนะครับ พอใกล้เวลาหมดกด stun ปั๊บกด1ต่อ เพื่อเข้าสู่ช่วงหายตัวต่อนะฮะ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่มั่นใจเรากด ลอง cooldown ก็ได้นะครับแล้วแต่ เมื่อ หลุดเรา กด V นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจ นะครับตีได้15วิเลยยาวๆเลยเพิ่ม damage ด้วยนะฮะ โอเคอันนี้ กด1นะเพิ่มเวลาอีกแล้วนะฮะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าบอสจะตายเลยทีเดียว ถ้าเราไม่มั่นใจกด X อีก <laughs> ง่ายๆต่อการ combo นะครับยืนตีอย่างนี้ก็ได้นะชิวๆไป นะครับ มันก็อยู่ที่การปรับเลือกใช้นะครับแล้วก็การอ่าน pattern บอสถ้าเราในกรณีที่บอสมองเห็นเรานะฮะมันก็จะมีการเลือกใช้อีกแบบนึง โอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่ชั้น 6 นะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหน <laughs> ผมก็มือใหม่นะขอบอกก่อนนะครับก็อันไหนแนะนำได้ก็แนะนำนะฮะ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้นะครับแล้วก็จะทำคลิปมาเรื่อยๆนะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับโอเคเรามาลุยกันต่อนะครับที่ชั้น 6 นะครับ โดยปกติแล้วนะฮะ อันนี้เราต้องเข้านี่นะฮะ ซื้อก่อน นะครับ เพื่อหมุน เลือกบอสนั่นเองนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะ ก็ฝากไว้หน่อยละกันนะครับ บอสลิงค่อนข้างเป็นปัญหานะฮะ สู้ยากในด่านลิง แต่ด่านนี้ไม่มั่นใจนะครับ โอเค กดวิ่งไป กดที่ขวา เป็น step ที่ง่ายที่สุดสำหรับเรานะ แล้วกดขวา F4 F5 F4 อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ บอสตัวนี้ stun ได้ กด stun กด1จับนะครับ เมื่อมอนติดสถานะ พิษนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อ อย่างนี้บอส stun ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะมีสีฟ้า เรากด tab เห็นไหมก็เข้าสู่สถานะ tab เหมือนกัน <laughs> หายตัวเหมือนกัน มันก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้บอสติดสถานะ stun ได้แล้ว แล้วนี้ก็พร้อมแล้วนะ มันเป็นอย่างนี้ไปจนตายนะครับ อันนี้ stun ได้แล้ว กด stun กด1กด tab stun 1 tab ประมาณนี้ฮะ วนไปเรื่อยๆ จนกว่าบอสจะตายนะครับ ถ้าไม่มั่นใจ เอา skill นี้มานะฮะ เลือก skill นี้มา มันก็ช่วยเพิ่มได้หลายวิเลย นะครับ แล้วก็จะ combo ต่อไปได้เรื่อยๆนะ แต่นี้จะมีผลมากกว่าในช่วงปาร์ตี้นะครับ จะทำให้เพื่อนๆเราได้ damage มากขึ้นนั่นเอง นะครับ ไปลุยต่อกันชั้นที่ 7 ยาสึโอะนะฮะ บอสตัวนี้ถ้าหลุดนี่โดน combo มีตายแน่นอนนะครับ โอเค คลิกขวาปึ๊บ step บ้านๆเลยของเราเหมือนเดิม ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บกดไม่เป็น กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆขวา F4 คลิกขวา stun อันนี้พลาดกด3หายตัวได้เหมือนกันนะครับ รอเวลาเลข1ไหมปั๊บเห็นไหมรอเวลาละ รอเวลาไปละ บอสตัวนี้ stun ได้นะครับปึ๊บ ก็จะมีช่วงขาดแอนิเมชันนะครับ เดี๋ยวเราพูดถึงและศึกษาเพิ่มเติมใน part หน้าแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้เราก็ตบยาซิโอโชว์ก่อนแล้วกันนะ <laughs> ประมาณนี้นะฮะ กดไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ วน loop นะฮะสำหรับ แอดสายฟ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ ฝากกดถูกใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะ ทำคลิปมาออกมาเรื่อยๆนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ และดูจนจบ ไปแล้วครับ see you again นะครับ